เนี่ย ไอ้เกลียวตัวด้านนอกเนี่ยนะมันไอ้ด้านนอกเนี่ยมันปรับ ซ้ายขวานะครับจากของแท้มันอยู่ด้านในนะซ้ายขวาเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยคืออยู่ด้านในนะครับไอ้โคมเดิมของมันนะอยู่ด้านในนะครับ ส่วน ของเทียมนะครับปรับสูงต่ำอยู่ด้านในนะครับ ปรับซ้ายขวาอยู่ด้านนอก <laughs> ผมก็เพิ่ง มาสังเกตนะครับคราวที่แล้ว ผมทำคลิปไว้ด้านในเป็นปรับซ้ายขวานะ ด้านนอกเป็นปรับสูงต่ำนะครับ โอเคก็คงไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะแต่ละรุ่นทำมาไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้า ใคร ปรับก็ลองมาปรับดูนะครับว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละคัน แต่ละโคมบางยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน นะครับผมก็ประมาณนี้ไฟ ได้ข้างซ้ายข้างเดียวนะเพราะข้างขวามันไม่ติดนะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือลูกยางเดิมนะครับ อันนี้ก็โคมใหม่ โคมใหม่ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย ไฟเขาเรียกไฟหรี่ไฟตัดหมอกอะมันไม่ติดเดี๋ยวต้องให้ช่างไอ้หางปลามันขาดนะครับ มันขาดออกมาจากขั้วสายไฟไอ้ตัวสายไฟนะครับหางปลานะครับผม ข้างนี้ไม่ติดติดแต่ไฟหรี่นะครับแต่ไฟตัดหมอกติดนะครับ ประมาณนี้นะก็แจ่มกว่าเดิม สีมันสว่างกว่าเดิมเลยแหละ เดี๋ยวประมาณเนี้ย โอเคเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่าสายแล้ว นะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอายายหลาน รวมทั้งคนข้างบ้านและกระเทยทอมดี้ทุกท่านเลยนะครับผม ก็มาพบกับ ช่อง Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ มาเอาหินเหมือนเดิมนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันรอบเช้านะครับผม ตอนนี้ก็ได้หินลงมาแล้วนะครับในเวลา 6:26 น.นะครับผม ตอนนี้ก็ซัดกันยาวๆนะครับเพราะว่า ถนนโล่งกันเลยทีเดียว <laughs> ยาวไปยาวไปนะครับผม ไฟตัวลูกก็ไม่ติดขอโทษ <laughs> แน่นอนจริง โอ้ย ติดทุกแดง บางเลนซิตี้ แดงตลอดแดงตลอด ออกตัวจากไฟแดงอันนู้นมาแดงอันนี้ <laughs> เช้าวุ่นวาย สุดยอดเลยนะที่บางเลนเนี่ย รถเยอะรถเยอะ ส่วนมากก็มีแต่พม่านะพม่าทำงาน ตลาดปลา งานตลาดปลา พม่าข้ามถนนไปข้ามถนนมา <laughs> ขี่มอไซค์นี่ใช้ไอ้ เวฟ125เลยนะจะว่าไปนะครับ <laughs> พม่า แน่นอนจริง จังหวะเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายมาปั๊บฝั่งขวาไฟเขียวพอดีเลย มันจะประจวบเหมาะอะไรขนาดนั้น โอ้ย มาบเขาให้ โอ้อ้อมเลยมับก็ให้ พับ ออกเลย ต้องงานนี่ ไม่รอแล้วไปอย่างเดียว รอไม่ได้ขวางทางเขานะ <laughs> เขาก็มาเร็วนะครับ <laughs> รถพ่วง บ้านนี้แรงด้วย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว